รู้ปะ ว่าที่เราอยู่ทำไมมันพัง ไม่รู้ ปกตินายทำอะไรอะ เอ้า ถามทำไมอะ เออก็อยู่คนละบ้านจริง คือปกติเรา อยู่ ใช่ได้ไงอะ อยู่บ้านหลังเนี้ยไอ้หลังตรงข้างเนี่ยแล้วดีมันก็ระเบิด แล้วต้องหนีมาใช่ไหมส้ม อืมประมาณนั้น ว่าแต่พวกนายยืนมองเลย นายก็ไม่เห็นนั่นไงหรอวะ ไหน ผมมีนามว่าโรบอทแมน ผมมาจากดาวโรบอทซึ่งนั่นแหละผมตัวลายแล้ว มันเป็น ถีบล้ม ใช่ผมไม่ใช่ตัวคนที่ทำลายมือที่ทำลายมือคือบอสผม ผมเลยจะดูกะว่าทำไมมันต้อง เออ วันนี้ก็แกทำอะไรกันไม่ได้อะ ง่ายแค่นี้ ตกแค่นี้ก็จบแล้วปะ เออ จึ๊บ ไม่ตายง่ายเว้ย เรียบร้อย ภารกิจสำเร็จ โยนทิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเจอคือ เออ อะไรของพวกมันวะนั่นน่ะ ตายอย่างนี้เลยเหรอ เขียว มึงว่าไง หายตรงไหน ไม่ได้ นี่จากการ อืม ดวงอะไรก็ โอ้ยหัวใจเออเฮือ อืม ทุกคน ถ้าเกิดทุกคนยังไม่เข้าใจดีผมจะสร้างซีรีส์ใหม่ของตัวเอง ซึ่งอะไรทุกคนไอสีตัวนี้มันตัวหลักนะไม่นานหุ่นยนต์ไม่นานหุ่นยนต์มันก็ตัวหลักเลย ก็มาจากดาวอื่นนะเนาะ ซึ่งผมจะจำไว้ ตัวแทนขนาดนี้สปอยเลยเขารอด ก็เขาทำดิ เขาเรื่องต่อ เออ โอ้โหแทงขนาดนี้ไม่ตายได้ไงวะ แค่นี้ หลุดออกดิวะ ไม่ต้องออก เรียบร้อยตัดคอ น่ะแค่นี้ก็จบ เฮ้ย จับแขนแล้วก็ฟ้าขึ้นฟ้า เออ จับมีดโอ้ย ไอ้เหี้ยเออ เรียบร้อยเกเขียนให้เพื่อนได้สำเร็จอ่ะ โอ้แล้วทำไมเรื่องไหนเงียบจังเลย เอ้า ตายกันหมดแล้ว ได้แป๊บ ฮัลโหล ใช่ผมเดี๋ยวเขามาบุกเมืองผมนะ คุณตำรวจช่วยด้วยโรงพยาบาลไปด้วยไม่อ่ะเดี๋ยวผมโทรเรียกอีกทีนึง ติ๊ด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  ใช่ครับ ที่นี่แหละ ที่ไหนก็ไม่รู้อะ ที่สามซอยห้า เอิ่ม เมืองเมืองเรนโบว์ ครับครับ เมื่อไหร่มาจากว่า ว่าไงเพื่อนฉันกลับมาแล้ว ว่าแต่ตายหมดแล้ว นายว่าได้ไงอ่ะ เอ้าฉันแค่โดนปา แขน แค่ เจ็บนิดหน่อยน่ะ แล้วเดี๋ยวก็หายแล้ว จริง ไม่รู้ ว่าแต่แบบนายโทรเรียกโรงพยาบาลเนี่ยโทรแล้ว เขายังไม่มาเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับคืออันนี้เป็นสี่เผ่าพันธุ์นะ สี่พันแล้วก็ห้าเผ่าพันธุ์ที่มีเผ่ามีละอีกเผ่าพันธุ์หนึ่ง คือเผ่าพันธุ์พวกนี้ครับมีอีกสามตัวที่ที่จะมาในอนาคตแต่ยังไม่มา ไปเข้าเรื่องต่อ มาแล้วครับครับอือหือ เรื่องคนตายกลับเลยเนี่ยเอาลายของมีอุปกรณ์ที่เตรียมมา สิ่งแรก เครื่องเชื่อม สิ่งที่สอง เข็มฉีดยาที่โกสุดกิ คือว่า ตาฝนใช้มากนะไม่งั้นเดี๋ยวคนตายเอา ก็คืออย่าใช้มากวันหนึ่งวันหนึ่งใช้ได้แค่หนึ่ง ยังไงอะเดือนหนึ่งใช้แค่หนึ่งเข็มนะอย่าใช้มากนะลูก ถ้าเกิดคงมีในอนาคตนะ ไปแค่นี้เพื่อนคุณก็แทบจะรอดหมดแล้ว ลุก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  ได้เลย แล้วครับว่าแต่คุณ มาเพื่อนคุณอีกคนนึง เอาหัวเขาเข้ามาแล้วก็ประกอบกันนี่ไงได้แหละ ก็ไปครับใส่น้ำยา มันดูง่ายนะทุกคนง่ายกว่าที่คิดไว้ ไปแหละ จ่ายค่าจ้างอ่ะ อืม เรียบร้อย โอเคไปเลย นี่คือวันที่ฝึกแบบว่าแต่เราเข้าที่ฝึกมาเราได้แข่งขันกันเพราะดูเหมือนคนเราพลังได้ไม่แบบอะไรไงเท่าของปกติแล้วพลังเราแข็งแกร่งกว่า ก็ไปก็ได้นะ โอเค ไปกัน Let's go baby ตับพามาที่สนามลงฝึก ต่อย ต่อยเลยครับตึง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 ถ้าเกิดคนเจ็บไปเลย เรามีงานรักษาให้ มันก็สอก สอกโอ้ หัวได้แรงหน่อยไหม ไม่เป็นไรหรอกครับเรามียาพิเศษที่โหดกว่ายาที่โกสเกตไง ถ้าเกิดบอกเราตายงี้ไม่เป็นไรครับ เราบอกเลยว่าเรามีเครื่องเชื่อมแต่เราไม่ใช้ยาพิเศษนะ มันแพงขึ้น นี่เชื่อมต่อ คนต่อไปโอเคไปรักษา เปิดเลยด้วยบัตรคู่ เตะเท้าซ้ายแล้วก็อูล่า อูล่า อูล่า มันมันหนาวจริงๆนี่ปลา จริง อืม อืมน่าจะมันเอาจริงเลยขออืม จริง อืมจริง จริงโอ้ยสอกเข้ามาโอ้ยโอ้ย โอ้ต่อไปโอเคไปรักษา ได้ อืม บอกเลยดิ ดอกคิก ดอกคิกก็อีก หรือหัวคุง คุงเออ แต่งงานไปรักษา เบอร์โหมดเอาจริง อืม เฮ้ยเอีย โอ้ โห สวยสวย ในจังหวะนี้แหละ เตะโอ้โห โอ้ยยังไงโอ้ย เฮ้ย ไอ้เขาเลยได้แล้วโอ้ เขาเข้ามาได้ไง ฉันจะไม่ตายง่ายๆหรอกเว้ย รักษาด้วยรักษาด้วยรักษาด้วย ตายแล้ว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 มันตื่นขึ้นมา ตายแล้วทุกคน ยิงมันดิรออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะยิงแม่ง น้องนายสามารถเข้าไปเข้ากองทหารได้เลยเนี่ยแบบทีมเขาเรียกไงปกป้องโลกอะ แบบ เมืองนี้นะไม่ใช่โลกนี้ สนใจไปเข้าป่ะ แต่ว่านายต้องไปสิ่งนี้ก่อนซึ่งนายผ่านมาแล้ว นายสิ่งนี้คือ นี่เลย นี่เขาเรียกว่าเข็มขัดโอ้ยไม่ได้เลย ไม่ได้สักเลย ไม่ได้เลยได้เลยครับไปไป ไปครับ ฮึบ โอเค ไม่ใช่นี่ ต่อภาพต่อภาพต่อภาพ ไปกันครับขอบคุณครับไปไปไปกัน โอ้ยไม่ใช่ว่าจริงอะสมมติ ทำไมไม่ตัดภาพอ่ะโอ้ขอโทษนะครับทุกคน ใช่เป็นไงแล้ว ตอนนี้เราไปสมัครมาแล้วนะ ซึ่งผ่านทุกคนบอกเลยโคตรเท่ เราได้ไปเป็นฮีโร่ปกป้องโลกจริงใช่ไหมอ่ะน่าใช่เลยแล้วเขาให้ผ่านอย่างเงี้ยเนี่ยก็รู้แล้วปะ แต่เราน่าจะอ่อนสุดเนาะ ก็แต่ โอ๊ยโดนสิงแล้ว สวัสดีครับทุกคนใช่ผมเจ้าของช่อง แล้วผมหูปากที่ คือ ทุกคนเห็นฉากปะปกติไอ้ซ่อมก็ตัวสูงสุดปกติอยู่ดีไอ้นี่ก็สูงกว่า อยู่ดีนี่ก็สูงกว่าเลยดีฉากเนี้ยผมก็สูงกว่า ซึ่งขอโทษด้วยนะเพราะผมทำเนี้ย เสกใหม่เสกใหม่เรื่อยๆ ใช่ผมต้องขอโทษเรื่องนี้ด้วย ไม่หยุดทำไมอ่ะ โอเคหายแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมา ไม่รู้ ไปกันเถอะ โอเคตอนนี้นะทุกคนฮะ ทุกคนเลย มาพูดเลยไม่รู้แต่ที่ ผมมากันแล้ว มันเดินอีกแล้วลงรถ ดึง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  let's go โอ้ย ไม่สู้เสียง วะ เตะขาติ้ง อดไปสู่เราเราเราตัวตัวเอง กระโดด ทีมอู้ กันแข่งขันคุ้มมาก โอ๊ย เฮ้ย จะไม่ได้เรื่องจริง จะไม่ได้เรื่องจริงนะไอ้เพื่อนหลัก ยิง ใครก็ ทำอะไรอ่ะ อย่าสู้คนที่บาดเจ็บแล้วสิวะ คือคือเออเออจริงตัวเออที่มัน กูก็มันกัน อืมโอ้โหดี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 ปิวเลย เข้าใจมากเลยนะ ที่เขียนยาก จังหวะนี้แหละแกไม่รอดแน่คนอีสาน ไม่ใช่คนอีสานกูคนกลางอีอีสัตว์แน่ เจอกูเฮ้ย ตีสองคน เออ เฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทุกคนทุกคนอยู่ไหน ทำไมมีศพมะนาว มองอะไรอ่ะ ก็ อืมเดี๋ยวบอย กดตาย สิบเก้าหน้าติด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  ไหนวะ นี่อ๋อ เฮ้ย ไม่ได้เอ้ย พังพัง เอ้ย โอ้ย ติ้ง ติ้งเออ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 โอ้ย เออ โอ้ย เออ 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 อืม เยอะ จับอืมทุ่งโอ้ย โอ้โอ้คือ ดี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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย หัวเตะ อืมเจอกูเสีย นี่อุปกรณ์ชิ้นใหม่ ฉันเอง เจอกูสัตว์แน่ ฟังน้ำมัน เฮ้ยเรากำลังได้วะ งับแม่งเลย นี่คือ เป็นไงล่ะ มีเด็กมีเด็ก ทำเสียงร้องแกว่าแกทำเพื่อนฉัน ตายหมดเออ เออ โอ้ยเออ เออโอ้ย เออ ทำไมมันตายเยอะจังวะ เนี่ยโหสุดเก็บไปสอง